ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ระวังหงุดหงิดง่ายนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคำพูดและการตัดสินใจหงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ขับรถต้องระวังระวังอย่าใจร้อนอย่าขับรถเร็วนะคะ ในช่วงนี้คุณกำลังขยันนะคะกำลังคิดจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวกำลังคิดจะหารายได้หาเงิน คิดเรื่องเงินคิดเรื่องบ้านนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะตำแหน่งบ้านค่อนข้างดีนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ระวังในเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองและคนในบ้านนะคะ หลายๆคนช่วงนี้นะคะ หาเงินไม่ทันรายจ่ายเยอะนะคะ แต่คุณหาเงินเก่งนะคะ มีรายได้เข้ามาตลอด สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดหกหนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ